จะมา ก็ที่จะมาวันนี้อ่ะคือจะมาบอกทุกคนว่า member ท่านนี้นะคะ พูดถึงไปในเมื่อวานนะ
ไม่น่าเลยพลาดเลย
<laughs> มันคือหนูเอง หนูไม่อยากให้ทุกคนแบบไปสงสัยคนนู้นคนนี้ว่า คนนี้หรือเปล่า หรือว่าแบบเอ้ยคนนี้หรือเปล่า คนนี้ต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยอะไรเงี้ย เออ ไม่อยากให้คนอื่นไปสงสัยคนนู้นคนนี้ แล้วก็ก่อนจะไป quote ในทวิตนะ ฟังไลฟ์ให้จบก่อนนะ <laughs> ฟังให้จบก่อน ให้เข้าใจได้ดีๆก่อน แล้วก็ค่อยไป quote ในทวิตนะทุกคนนะ ใช่ ก็คือหนูเนี่ยแหละเป็นคนแบบบอกเจนิสเอง เพราะว่าจริงๆแล้วหนูอ่ะรู้สึกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนนั่นแหละที่จะพูดอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนั้นน่ะ
มันคือวัน
ก่อนที่เจนิสจะไลฟ์เราไปนั่งคุยกันเรื่องกฎกัน
อะไรวะ ไปประชุมมา
เรามีประชุมกัน ซึ่งมันเป็นปกติอยู่แล้วที่เราจะมีประชุมก็มีชิไฮนิน แล้วก็กัปตันห้าคน ที่จะมีประชุมกัน ก็คุยเรื่องทุกอย่างเลยว่าจะมีอะไรบ้าง เรื่องกฎอาการถ่ายลงถ่ายรูปกฎการนู่นนี่นั่นทุกกฎเลยอะไรเงี้ย ก็คือหนึ่งในกฎก็มีเรื่องการเมืองด้วย แล้วเราก็คุยกันว่า เออ จะไม่ให้เขาก็เป็นปกติอยู่แล้วขององค์กรต่างๆแล้วก็สัญญาว่าคือห้ามพูดถึงเลย
จะต้อง
อืม แล้วตอนนั้นก็
แต่ตอนก็นั่นแหละด้วยความดื้อเราก็จะแค่ ไปเงียบ
อืม ใช่แต่ว่าอ่ะถ้าในมุมค่าตอนนั้นเหมือนเองก็ไม่ได้พูดอะไรตอนในที่ประชุมเลยแบบว่า
ใช่
ก็คือไม่ได้แย้งขึ้นมาใช่ไหมล่ะ อืม แล้วเหมือน แบบว่าพอกลับมาบ้านเข้าในทวิตปุ๊บปึ้มมาเลย แล้วหนูก็แค่รู้สึกว่า มันดูไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่ อืม เดี๋ยวก็เลยไลน์ไปบอกเจนนิสว่า เออข้ารู้สึกว่าไม่ควรนะ เพราะแบบว่า เออ ถ้าสมมติไม่เห็นด้วย
ก็น่าจะพูดนะตอนนั้น
ก็น่าจะพูดนะตอนนั้น มันจะได้เข้าใจกันทุกฝ่าย เพราะนี่รู้สึกว่า member ไม่ใช่แค่เจนนิสหรือพี่ฝ้ายหรืออะไรก็ตาม คิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากออกมาพูดเรื่องนี้ ก็นั่นแหละ แล้วหลังจากวันนั้นก็ครูปิ่มก็มีมีคุยกับข้าเหมือนกันอะไรเงี้ย เพราะเขาก็เป็นห่วงทั้งเองด้วย
อืม
เป็นห่วงทั้งอ่ะเพื่อนๆคนอื่นๆ
อืม
หรือว่าเป็นห่วงทั้งแบบว่าองค์กรโดยรวมอะไรเงี้ย แล้วเราก็มาได้ข้อสรุปที่ว่าหลังจากเนี้ยมันก็คือลดหย่อนมาเยอะแล้วแหละ คือไม่ใช่ว่าพูดไม่ได้เลย
อืม
แต่ว่าแบบ ห้ามออกแบบ take side มากขนาดนั้น แต่ว่าเรื่องความเป็นมนุษย์ ความแบบ
ถูกต้อง
ใช้ความรุนแรงอะไรต่างๆ จริงๆมันก็พูดได้อะไรเงี้ย อืม ซึ่งนั่นแหละค่ะที่อยากจะมาบอก คือไม่อยากให้ทุกคนแบบไปสงสัยว่าเป็นคนนู้นหรือคนนี้อะไรเงี้ย เออ
ตอนนั้นก็ ด้วยความที่ ส่วนตัวคิดว่าแย้งไปก็ไม่น่าจะทำได้ก็เลย
อืม
ดื้อไงฉันทำก่อน
อืม ใช่
โดนด่าทีหลังแต่ว่าเขาไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ว่าแต่ว่า
อืม ไม่ได้ว่า
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องเออนั่นแหละที่ เป็น take side ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละอย่างที่บอกมันก็เป็นเรื่องที่ตอนนั้นเองไม่พูดว่าขอให้มันกระทบแค่เองคนเดียว แต่ในในมุมเนี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อืม มันไม่ได้
เออ หนูก็เลยบอกเจนิสไปแล้วตอนนี้ก็คือ เออ ทุกอย่างมันก็ลงตัวมากขึ้น
หนูก็คิดแหละว่าถ้ากระทบจริงๆมันจะไปด้านบวกหรือด้านลบมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยมีความก็ดื้ออยู่ในหลายๆด้าน
อืม ใช่ บอกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะมาพูดด้วยก็ไหนๆมันก็ลดหย่อนมาเยอะแล้ว
<laughs>
นั่นแหละครับไหนๆมันก็ลดกันมาแล้วแล้วก็แบบว่าสมัยนั้นที่มันมีรูปปันตอนกเขาเรียกว่าอะไรวะ
กปปสเอาจริงป่ะถ้าไม่มีความรู้เรื่องกปปส
กกปปส ข้าก็ไม่มี
นะตอนนั้นน่ะคือยุคที่หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ข้าก็ไม่มีเลย
ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เอาจริง แต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนั้นอยู่ในยุคแบบไอ้กี่ขวบก็ไม่รู้อะแต่ว่าอุ้ยพ่อแม่ไปไหนก็
ใช่ อืม คือเนี่ย
ก็อยู่ด้วย
แบบว่าเอาจริงจำไม่ได้ด้วยซ้ำอะว่าว่าไปอย่างนั้นแต่ว่า
ตอนนั้นน่าจะเด็กมาก
ก็ต้องยอมรับว่าใน ตลอดใช้ชีวิตที่ผ่านมาเราถูกปลูกฝังว่าสีเสื้อแดงไม่ดี อันนี้ก็คือที่ที่โดนมาตลอดแล้วเราก็จะคิดว่าเออเป็นอย่างนั้นแต่ว่าในปัจจุบันนี้หนูก็ยังไม่สามารถพูดได้ว่าหนูอยู่อันไหนเพราะว่าอ่ะก็ด้วยความที่กฎมันก็มีว่าห้าม
มันโดนมาตลอดเหมือนกัน
take side มากขนาดนั้นแต่ว่า ก็อยากจะแบบว่าพูดในฐานะที่ หนูไม่รู้นะว่าหนูเป็นขนมหวานหรือเปล่า ในตอนนั้นแต่ว่าคนก็คิดว่าเป็น
อืม
เพราะจากรูปนั้นไปแล้วใช่ไหมหนูก็อยากจะพูดในฐานะคนที่อ่ะ assume ว่าเป็นละกันว่าการที่แบบว่า บอกว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยมันไม่ทำให้คนที่เขาเป็นอ่ะเปิดรับมากขึ้น
มันไม่ได้อยากรับข้อมูลหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ
ใช่ อืมคือหนูตอนเนี้ยหนูรู้สึกว่าหนูเปิดรับมากๆเลยคือมันมีช่วงที่แบบว่าคนแบบพูดเยอะๆเรื่องนี้ใช่ไหมมันแทนที่เราจะอยากค้นคว้าหาหาความรู้เรื่องเนี้ยมันคือปิดกั้นเลยเพราะเราจะรู้สึกว่าฉันไม่ได้เป็นฉันไม่ได้เป็นฉันไม่เอาฉันไม่ซื้ออะไรเงี้ยมันก็ปิดกั้นปิดกั้นปิดกั้นแล้วจนมาน่าจะเป็นช่วงที่แบบว่าเรื่องเดือนตุลาคมเนี่ยแหละหรือว่าเรื่องที่แบบโดนอุ้มเยอะๆอะไรเงี้ยที่ทำให้รู้สึกว่า
เยอะๆไม่เอา
เออมันไม่ใช่เรื่องของ อะไรแล้วแหละมันเป็นเรื่องของแบบการใช้ความรุนแรงการแบบ สิทธิเสรีภาพเรื่องของการที่แบบว่าหนูรู้สึกว่าทุกคนควรแบบว่า มีสิทธิ์ที่จะพูดทุกๆอย่างเท่าๆกัน
แต่ช่วงนั้นหนูก็ยังออกมาบอกแทนคนอื่นแล้วโดนถล่มเหมือนกันว่าแบบมันมีหลายคนนะที่เริ่มตระหนัก awareness มี awareness ถึงเรื่องนี้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้
อืม
มีความ เขาเรียกอะไรไม่สามารถออกมาพูดได้ทุกคนอะไรเงี้ย
อืมใช่แล้วก็ด้วยนิสัยส่วนตัวหนูหนูไม่ใช่เป็นคนชอบแหกกฎมากขนาดนั้นอยู่แล้วอะไร ก็ก็จะมีบางคนที่แบบว่าไอ้นั่นได้ก็ เออแต่ว่าส่วนตัวหนูอ่ะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าไม่ใช่ member ทุกคนที่
มีความ
พร้อมที่จะอันนั้น
กล้าหรืออยู่ใน condition นั้นซึ่งมันไม่ผิด
เออไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาไม่กล้าแล้วคือเขาผิดนะเออมันคืออ่ะมันก็ถูกต้องในอันนี้อันนี้ก็ถูกต้องในแบบของอันนี้
อืม มันไม่ผิด เออเราถูกเลี้ยงดูมา ต่างกัน
ใช่หนูก็แค่อยากจะบอกทุกคนว่า อยากให้ทุกคนเคารพทุกๆคนแบบว่าไม่ว่าจะมีความคิดเห็นด้านไหนก็ตามอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราอยากให้ สังคมพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นอะไรต่างๆเราทำได้คือ ให้ข้อมูลเขา แล้วให้ข้อมูลในที่นี้ของหนูคือเอาจริงหนูก็เคยแบบ ไปศึกษาใช่ไหมแล้วกว่าจะเข้าใจมันยากมากเลยนะ
มันเยอะ
หนูแบบนั่งดูรายการถกถามแล้วพี่วีพูดคำว่า privilege หนูก็แบบ privilege คืออะไรวะ
มันคืออะไร
เออหนูดูอันนี้แล้วเขาก็พูดถึงอันนี้หนูก็แบบคืออะไรวะคือมันต้องใช้เวลามากๆเลยแล้วณตอนนี้หนูก็ยังไม่ได้สามารถบอกว่าหนูเข้าใจหรือว่าหนูอยู่อะไรก็ตามแต่ว่า หนูแค่อยากจะบอกว่าหนูก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงหรือว่าการแบบว่า ความไม่เท่าเทียมที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย
เข้าใจว่าทุกคนก็กำลังศึกษาไปไปพร้อมๆกัน
อืม อืม ใช่ ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ อยากให้กลุ่มชาวไอดอล กลุ่มกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มที่เขามีนะคะ หลังจากคุยเสร็จแต่ละวันช่วยทำเป็นสรุป แล้วก็ส่งไปในกลุ่มรวมได้ไหม เพราะว่าอ่ะถ้าในความรู้สึกค่ะ
อ๋อ อัปเดตมันเร็วมาก
พอมันคุยแค่ในกลุ่มของคนที่แบบว่าเห็นด้วยเหมือนกันใช่ปะเออ มันก็รู้กันแค่นี้ แต่ว่ามันก็มีกลุ่มคนที่ไม่ใช่ไม่เห็นด้วยนะ แต่ไม่รู้
อืม
เออ เขาก็อยากรู้เรื่องราวเนี่ยสมมติ
คงต้องสรุปเป็นอัปเดต
ใช่ ถ้าเข้าเข้าไปอ่านในแท็กในทวิตอะไรเงี้ย
มันมัน
กว่าข้าจะเข้าใจคือแบบ เออ ยากมากเลย เพราะว่ามันมีก็หลายหลายอย่างเลย มันก็ต้องดูแค่ที่ top อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าถ้าก็จะ แล้วแบบว่า คนที่ไม่เคยศึกษามาก่อนอะ กว่าจะเข้าใจในแต่ละอย่างมันก็ อืมก็ยาก
อืม
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็แชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้ มันก็อาจจะ อ่ะ เปลี่ยนสังคมเล็กๆก่อน แล้วค่อยไปสังคมที่ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ก็น่าจะดีขึ้น
การฟอร์สอะมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คนเราอยากออกมาทำหรือว่ามาร่วมด้วยอยู่แล้วอะ
อืม อ่ะ ก็เหมือนแบบตอนเด็กๆอะ ถ้าสมมติพ่อแม่บอกว่า ขึ้นไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้ อาบไหมอะ ก็ไม่รู้นะ ถ้าตอนในมุมหนูอะ เราจะมีวัยต่อต้านก่อน แล้วเราก็จะ เออ ไม่ ไม่ไปอาบ ไม่ไปอาบ อะไรเงี้ย ทั้งที่เรารู้แล้วแหละว่าเดี๋ยวอีกห้านาทีจะไปอาบ แต่ก่อนห้านาทีถ้ามีคนมาสั่งให้เราไปอาบน้ำ เราก็จะไม่ไป อะไรเงี้ย เออ
รบกวนเพจสรุปคือบางเพจมันก็ไม่ได้สรุปแบบ
เออ ถูกต้อง
แล้วก็ไม่ได้สรุปแบบเป็นกลางสักเท่าไหร่ไม่ได้สรุปข้อมูลแต่เป็นการสรุปที่เป็น
อืม
opinion อะใช่ปะพอเป็น
อืม
opinion เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเชื่อได้หรือเปล่ายังไม่ได้ขอโทษเองแบบว่าจริงๆจังๆเลยแบบว่า
ทำไม
เออก็แบบว่าเพราะว่าไม่ได้คุยกันต่อหน้าด้วยตั้งแต่วันนั้นก็คือแบบอะไรอะเสียใจนะเสียใจแบบว่าที่เออน่าจะคุยต่อหน้าด้วยเหมือนกันอะไรอย่างงี้
ไม่เป็นไร
มันคงเซนซิทีฟ
เอ้ย อยากส่งหนังสือการเมืองไปให้ไม่รู้ส่งได้ไหม ส่งได้ส่งได้
ส่งได้หนูเนี่ยเต็มเลยอ่านไม่ทันเลย
แต่คือแบบว่า อย่างปันอะอ่านเท่าไหร่บางทีมันก็ไม่เข้าใจนะเว้ย
<laughs> มันไม่คือการเมืองแต่ละอันมันไม่ได้ไล่ทำลายมาให้เราด้วย
เออไปนั่งนั่งฟังบอทพอดแคสต์ก็ไม่เข้าใจ คืออันที่เข้าใจคือนั่งฟังคนคุยกัน สำหรับปันนะ อืม นั่นแหละ แล้วก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือการแซะแซะกันอะแบบว่ามันไม่ทำให้เกิดผลดีต่อใครก็ตามเลย เออ อย่างเงี้ย อยากให้แบบว่า อืม ถ้าสมมุติเราไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คนนี้คิด เราก็บอกความคิดของเรา แต่ว่าเขาจะเห็นด้วยกับความคิดของเราไหม มันก็คือสิทธิ์ของเขาเหมือนกัน แต่ว่าอย่างน้อยก็ให้เขาได้รู้ว่า เออ เราคิดอย่างนี้นะ อะไรเงี้ย แล้วจนวันหนึ่งอ่ะ หนูคิดว่ายังไงมันก็จะเข้าใจกันได้เองแหละ
เฮ้ยแต่เขาว่าถ้าเป็นเรื่องเรื่องไปช่องสป็อคดักนี่นะถึงค่าจะ
อืม
เสียใจพี่จอห์นวินยูนิดหน่อยแต่พี่เขาพูดดี
อืมนี่ดู
เขาอธิบายให้เข้าใจดี
อืมนี่ดูนี่ก็ชอบพี่วีกับพี่อัด อืมคนสงสัยพี่เชยนะคะไม่ใช่พี่เชยนะครับ <laughs> หนูเอง
<laughs> หนูจะได้พี่เชื่อว่ามันเลยเหรอโหดูเป็นเกียวเหมือนกันนะ
<laughs> ไม่ใช่พี่เชย
ไม่นึกว่าแบบหนูทะเลาะพี่เชอหรือเปล่าแต่หนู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 ใช้คำว่ามันนะด้วยอ้าวหนูจะเรียกพี่เชอว่ามันได้ไงวะ
อืม
อ๋อไม่ต้องห่วงความปลอดภัยหนูนะคะไม่ได้โดนว่านะคะจะโดนว่าเพราะว่าไลฟ์เกินเที่ยงคืนเนี่ย
อืม
กลับบ้านดึกไปหน่อย นะ
บอกแล้วนะพี่ฝ้ายหนูเสนอจอนอไปแล้ว
เสนออะไร
ไอ้ที่ทำบทสรุปมาด้วย
อ๋อ พี่ฟ้าน่าจะยังมาไม่ทัน
<laughs> ทำบทสรุปมาด้วย ถ้าไม่ไม่ส่งกลุ่มใหญ่ส่งให้ปันก็ได้อยากรู้ นั่นแหละครับที่แค่จะบอกคือไม่อยากให้ทุกคนไปสงสัยต่างๆนานาว่าเป็นคนนู้นคนนี้ไม่อยากให้แบบเดือดร้อนคนอื่น ก็นั่นแหละครับ